ตอนนี้หนูไม่สนใจว่าหนูจะขายได้ไม่ได้แต่ถ้าหนูท้องแล้วหนูมีของ หนูเชื่อค่ะความเชื่อของเรามันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราต้องทำได้แต่ไม่ใช่เชื่อแล้วยืนอยู่ที่นะเชื่อแล้วต้องทำไม่รู้ล่ะจะเดินไปตกบ่อตกเหวตกอ่างเล็กๆมันจะต้องมีคนที่มาดึงเราขึ้น จากบ่อนั้น ก็ไม่รู้ว่าเล็บแก้วเนี่ยตะกายหลุมจนไม่รู้มันพังไปหมดละแต่ก็ยังตะกายอยู่นะคะการที่แก้วตะกายถ้าแก้วขึ้นรอดจากหลุมแก้วขึ้นรอดจากปัญหาต่างๆที่แก้วเจอ แก้วไม่ได้รอดคนเดียวค่ะ84รายรอดอีก10รายในวิสาหกิจชุมชนรอดด้วย84รายที่อยู่ในสหกรณ์ก็รอดด้วยเกษตรกรในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอีกไม่นานแก้วมองว่าถ้าทุกคนรู้จักสหกรณ์รู้จักว่าแก้วกำลังทำอะไรเขาจะเข้ามาร่วมกับเราแล้วเราก็จะเดินไปพร้อมๆกันโดยที่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะคะแก้วอยากให้มีคนมาช่วยเหลือภาคการเกษตรอย่างจริงจัง นะคะต้องมองแปรรูปเขาให้ได้คือไม่ได้เข้ามาในเหมือนนักธุรกิจอะค่ะ คือกินจากพวกแก้วน้อยๆหน่อยได้ไหม <laughs> แล้วก็เอาไปแบบช่วยพวกเราด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้มีแต่คนหาว่าแก้วรวยนะ เขาคิดว่าแก้วรวยแก้วก็มานั่ง แก้วก็ทำงานเยอะนะแก้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำไมแก้วไม่รวยวะ คือจากการอย่างเงี้ยจากวิสาหกิจชุมชนออกมาเนี่ยหนูได้แค่สลึง หนูได้ไม่ถึงสลึงก็มีนะคะ คือเป็นนักธุรกิจที่มีคุณธรรมเป็นประโยคนึงที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนเดิมฝังไว้ในหัว แก้วว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีคุณธรรมเป็นตัวตั้งนะคะเพราะฉะนั้นหนูทำเพื่อช่วยเพื่อนหนูคิดว่าหนูเคยโดนว่าเอ้ยเองทำอย่างนี้เองไม่รวยหรอกก็บอกหนูไม่รวยหนูรู้ว่าหนูไม่รวย แต่เพื่อนเพื่อนหนูอยู่รอดหนูเอา แค่นั้นนะคะ มีอะไรถามหนูได้นะสิ่งที่เราอยากได้
อ่า
สิ่งที่เราอยากได้ก็คือตอนนี้ค่ะเราผลิตได้ สิ่งที่เราขาดนั่นคือการตลาดนะคะเราอยากได้ตลาดคือ มีออเดอร์มาให้เรา
ตลาดไวน์หรือตลาดเมลอน
ใช่ ตลาดไวน์ค่ะเมลอนหนูไปรอดแล้ว <laughs> ไม่ต้อง ไม่เป็นไรเพราะว่าการขายเมลอน หนูไม่พออยู่ สมาชิกหนูผลิตเข้ามา 1,500 ลูกต่อสัปดาห์หนูไม่พอขายเพราะฉะนั้นหนูไม่มีปัญหาเรื่องตลาดการขายเมลอนสดนะคะตอนนี้ก็คือที่แก้วบอกว่าแก้วมีปัญหาเรื่องตลาดขายไวน์เป็นเพราะว่าแก้วยังใหม่ในธุรกิจนี้นึกภาพออกเกษตรกรคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีความรู้เกษตรเลยมาปลูกเมลอนแล้วเราได้ขายเมลอนจนตลาดเขาเรียกอะไรนะ demand supply มันต้องเท่ากันใช่ไหม ไอ ไม่รู้ว่าฝั่งไหนว่าเป็นฝั่งต้องการไม่รู้
ใช่ใช่ถูกต้อง
demand หรือ supply
demand ต้องการ supply ขาย
อ่ะ demand ต้องการ demand มากกว่าแต่หนูผลิตอ่ะหนูได้น้อยกว่าหนูยังต้องการสมาชิกเกษตรกรเพิ่มเพื่อมาผลิตนะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนของผลสดไปนะคะส่วนอันนี้นะคะ เรามีปริมาณของแต่เรายังไม่มีที่ไปเท่าไหร่ ค่ะที่ขายออกในนามของบ้านสวนเมล่อนบ้านสวนเมล่อนมีหน้าที่รับซื้อไวน์จากวิสาหกิจชุมชนและขาย โดยบ้านสวนเมล่อน
ขายที่นี่เองหรือว่ามีสาขาด้วย
ถูกต้องค่ะแค่หน้าบ้านเนี่ยหนูยังไม่ออกจากเขตรั้วบ้านเลยค่ะที่ขายไป
อืม
9,600 ขวดเนี่ย ค่ะ
ก็คือจะเป็นคนที่เข้ามาเยี่ยมใช่ไหม
เป็นลูกค้าที่เข้ามาใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเจอแก้วพูดมากเข้าไป <laughs> ไม่รู้ซื้อว่าเพราะอะไรอร่อยหรือสงสาร
แล้วมีการซื้อซ้ำไหมคะ
ซื้อซ้ำค่ะ
ซื้อซ้ำนี่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในการที่เราขาย100%
90% ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคือการทำงานก็ทำแบบนี้ one heart one product นะคะเมลอนแต่ละลูกที่ออกมามันเกิดจากการที่เราปลูกด้วยใจกับมือของเรานะคะจะต้องไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะมันอาจจะเสียไอ้ข้างในอะค่ะมันอาจมีปัญหาที่เรามองไม่เห็นอันนั้นเราเคลมให้ลูกค้านะคะแล้วเราก็ทำแล้วที่เราโตมาได้ทุกวันนี้ที่นี่หนูลงทุนมาจากเงินแค่ 3,000 บาทนะ ลูกเมลอนลูกนี้ก็มาจากเงิน 3,000 บาทเหมือนกันแต่ใช้เวลา6 ปี ข้างในนี้ทั้งหมดแม้กระทั่งอิฐหินปูนทรายเหล็กทั้งหมดมาจากเงิน 3,000 บาทเราใช้ money make money มาเรื่อยๆพี่ชาลีรู้ดีนะคะพี่ชาลีจะมาตั้งแต่แรกๆที่แก้วเริ่มแล้วก็เห็นว่าแก้วค่อยๆเดินค่อยๆไต่ขึ้นกับความรู้ไม่มีกับการทำเกษตรนะคะก่อนหนูก็ไม่ได้พูดมากอย่างนี้หรอก
อ่า
ค่ะ
ถามนิดนึงเมื่อก่อนแก้วทำอะไร
ไม่รู้ว่าหนูเมาหรือว่าหนู พูดเก่ง
เมื่อก่อนที่จะมาทำเมลอน
โรงงานเราโรงงาน
หนูเป็นสาวโรงงานค่ะ
อ่า
เรียนจบนะคะหันหลังให้อาชีพเกษตรกรจบบริหารธุรกิจค่ะ
จบอะไรจบอะไร
ค่ะก็จบออกมาก็เกาะอยู่ 2.3 ถ้าผิดจุดจากนั้นเขาก็จะไม่ให้จบแล้ว
อืม
อาจารย์ก็โหดโหดมสทโหดค่ะ
ก็ได้มีการทำ เรียกว่าอะไรฮะ แบบสอบถามหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องรสชาติไวน์บ้างไหมครับ
ค่ะก่อนที่จะเอาบรรจุขวดขายแก้วแอบ
ครับ
ก็ถูกต้องตามกฎหมายมากมันก็ไม่ดีอะเนาะหนูก็แอบหมักอะค่ะแอบหมักแล้วก็ให้ลูกค้าชิม
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ชิมสิมันเป็นยังไงลูกค้าทุกกลุ่มที่เข้ามาในนี้โดนชิมไวน์แก้วหมดเลย
อ่า ครับ ครับ
นะคะพี่ชิมหน่อยสิพี่คนนั้นแล้วเสร็จแล้วลูกค้าจะเป็นคนบอกเราตอนแรกออกมาน้องประเชงประเชงชัดๆโอเคประเชงขายไม่ได้เอาใหม่
ครับ อ่า
ทิ้งหมักใหม่หมักใหม่แล้วก็เอ้ยน้องมันต้องหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยน้องสีไม่ได้ว่ะ
อืม
คือแบบคนที่บอกไม่ใช่คนที่แก้วรู้จักแก้วจะไม่เชื่อป๋านะป๋าบอกอร่อยหนูไม่เชื่อป้าบอกอร่อยหนูก็ไม่เชื่อเพราะคนทำอ่ะ
อืม ครับครับ ป่าป่า hardcore ครับ
ใช่ <laughs> คนทำเจ้าของจะเข้าข้างตัวเองแล้วเราก็ไม่เชื่อรสชาติในลิ้นสัมผัสของเราเองด้วยนะคะแก้วให้ลูกค้าชิมแม้กระทั่งโลโก้ แก้วก็ให้ลูกค้าช่วยดูแก้วออกแบบโลโก้มาหลายๆอันเลยแมวเอาไวน์ที่มันมีโลโก้ที่หลากหลายค่ะ เอามาให้หมดเลยเอาแมวเอาฟูราโนะด้วยค่ะ คือโลโก้ก็เหมือนกันพอแก้วเอามาปุ๊บมาตั้งตึ้งตึ้งตึ้งพี่คะอันไหนสวยคะเนี่ยค่ะลูกค้าเป็นคนช่วยตัดสินใจไม่ใช่แค่ไวน์อะค่ะฟาร์มนี้ค่ะทั้งหมดเลย
อืม อ่า
มีต้นไม้แขวนตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นอะหนูไม่ได้คิดเองหรอกนะลูกค้ามา
ครับ
ต้นไม้ตรงนี้สักต้นหนึ่งสวยนะอ๋อโอเคพี่เดี๋ยวหนูใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมของความคิดของลูกค้าหลายๆคน
ฮะ ครับ
ค่ะลูกค้าที่เข้ามา
อัน และอันนี้คือ final ของผลที่
ถูกต้องค่ะ
ว่ารสชาติมันโอเคที่สุดแล้วใช่ไหม
รสชาตินี้ค่ะนิ่งที่สุดแล้ว
อืม
ค่ะ ตอนนี้เราจะมีสี่รสชาติพี่ถึงไหนชอบที่สุด
อาจารย์เดี๋ยวนี้ อ่า
คือ
ไอ้สีเหลืองนี่คืออะไร
ไวน์เมลอนเนื้อสีส้มที่พี่ชิมเนี่ยแหละค่ะ
เนื้อสีส้ม แล้วก็
สีรสชาติกลิ่น
ครับ
มาจากเมลอน 100% เราใช้เนื้อเมลอน 100% ค่ะ ในกระบวนการหมักนะคะเดิมเนี่ยเราหมักวิธีการหมักนะคะเราจะใช้เนื้อเมลอนปั่นค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาไปหมักเลย 100%
อืม
แล้วก็รอจนเขาเนื้อหายไปเลย
อืมอืม
เหลือแค่น้ำนะคะหรือเหลือน้อยที่สุด
เราคิด ว่าไวน์เรามีจุดแข็งตรงไหนฮะ
ของเราเป็นผลสดค่ะเป็นผลไม้สดซึ่ง ที่อื่นๆอาจเกิดจากการผสมค็อกเทล นะคะเอานู่นนี่นั่นผสมแล้วออกมาเป็น product แต่ของเราเกิดจากการหมักจริงนะคะหมักเป็นผลไม้จริงๆแต่
เวลาหมักนานแค่ไหน
6 เดือนค่ะ
6 เดือนต่อหนึ่งถัง
ใช่ค่ะ6 เดือนหนึ่ง อยู่ในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิด้วยนะคะ
อืม
แอร์วิ่ง24 ชั่วโมง <laughs> หนูจะร้องไห้อยู่ตอนนี้หนูขอไฟ3เฟส <laughs> ต้องเป็นคล้ายๆกับโรงงานย่อยๆแล้วค่ะ
อืม
ก็อันตัวที่เป็นพรีเมียมอะค่ะก่อนนี้เนาะหนูก็6 เดือนแต่ตอนนี้หนูเริ่มขยับมาเป็น 8-9 เดือนแล้วค่ะตัวพรีเมียมเพราะว่าด้วยความที่ เวลาในการทำงานเรามันก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆไวน์ยิ่งหมักไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราเริ่มเปลี่ยนนะคะเย็นยัง เย็นไหม
ใช่ครับคือไวน์ผมรู้สึกว่าผม การที่จะเอาภูมิปัญญาเดิมที่เรามีอยู่เอามา แค่มาประยุกต์กับไอ้ที่กระบวนการนี้ในปัจจุบัน มันถ่ายทอดจากตรงนั้นนี่ มันจะเพิ่มจุดเด่นยังไงหรือ
ก็ต้องถามว่าเดี๋ยวเข้าย้อนไป สมัยก่อนเนี่ย จะมีการหมักน้ำขาวที่เรียก
อ่า อ่าอ่าโอเค
อ่า
เมื่อพูดถึงน้ำขาวทุกคนจะนึกถึงหมักด้วยอะไรโอ่งมังกรไหม
จูโอเค
จูโอเคพี่กวนบ้านหนูพี่เรียกจู
ใช่ป่ะเรียกอยู่ใช่ป่ะ ตรงเนี้ย มันถึงได้เกิด
กระแช่
ที่ต้องใช้ห้องเย็น
แม่
เพราะผมบอกคุยกับแก้วบอกว่าถ้าหมัก
อ๋อมี
อุณหภูมิไม่นิ่งปุ๊บยีสต์อ่ะการทำงานของยีสต์เนี่ย
ภูมิปัญญาจากคนนี้นี่
ที่ปรึกษาใหญ่
มันสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ยรสชาติจะได้ไหม
รสชาติไม่คงที่
ใช่อุณหภูมิไม่คงที่ปุ๊บ
อยากได้
เพราะถ้าตัวยีสต์เราพูดถึงตัวยีสต์ปุ๊บ
พี่นมเอามันจะต้อง
อ่ะกระดกของเก่าก่อน
มันจะมีความร้อนพอร้อนเมื่อไหร่
อยู่ในน้ำแข็ง แล้ว
ยีสต์จะบูม
มันต้องอยู่ในน้ำแข็ง
แต่ถ้าเวลาที่
ต้องอยู่ใน
ยีสต์เปลี่ยนปุ๊บร่วงป๊อก มันก็จะเป็นเหมือนอะไร
ไม่มีช้อนแหละ
ถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเลยนะเพราะผมกับแก้วจะต่างกัน
ครับ ครับ
ในศัพท์นิดนึงตรงที่ว่า ถ้าพูดกับแบบชาวบ้านก็คือ เอาของเสียไปปนกับของดีแล้ว
อืม
เวลาที่มันสวิง
จริง
ยีสต์ต้องมีการตาย
ลอง
ตายตาย
วิการ
ครับ
แน่นอน
พอยีสต์ตายปุ๊บฉะนั้นตัวนั้นอ่ะคือไปปนกับยีสต์ดีแล้ว
อืม
ถึงได้เกิดน้ำที่เมื่อกี้แก้วบอกอะ
ฮะ
ว่าน้ำหมักปลาเค็ง
มันมักไปเชียงอา
นั่นน่ะคือการสวิงของยีสต์
อืม
เนี่ยคือเป็นภูมิปัญญาเพราะที่ผมบอกว่า ทำภูมิปัญญาเนี่ยบางครั้งอ่ะ เราอาจจะไม่ได้ใช้วัสดุหรือภาชนะ ของคนรุ่นเก่า
ที่มีมาตรฐานนะ
แต่ เอาความคิดเขาอะ
ครับ
มาประยุกต์ให้เข้ากับรุ่นใหม่ให้ได้ คือรุ่นเก่าเขาควบคุมอุณหภูมิด้วยอะไรเพราะเขาไม่มีแอร์ ไม่มีตู้เย็น
ใช้โอ่งฝังดิน
เขาใช้โอ่ง
มัน
ใช่ปะ
มันไม่
เนี่ยคือถ้าเรา คุยกันอย่างทุกอย่างที่ทำอย่างแก้วอย่างผมอะ กับแก้วส่วนมากจะเหมือนลักษณะมาคุยกันและเป็นคนที่คิดแบบนอกกรอบมาตลอด ว่าทำยังไงก็ได้ ภาคเกษตร ทิ้งน้อยที่สุดคือกำไร
ฮะฮะ
ถ้ามีการทิ้งเมื่อไหร่ จะอยู่เท่ากับเสมอทุน
ครับ
เพราะภาคเกษตรนี่เดี๋ยวนี้ใครบอกว่าภาคเกษตรไปไม่รอด ส่งเสริมภาคเกษตร
อืม
ใช่ถ้าส่งเสริมโดยการไม่แปรรูป
อืม
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่าเอาเข้าใจ
และต่อไปอนาคตข้างหน้าที่ผมมอง
อืม
เนื้อที่ยิ่งน้อยลง
อืม
ภาครัฐก็จะส่งเสริมว่าทำน้อยให้ได้มาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้อธิบายว่าทำน้อยอะคำว่าน้อยอะทำยังไง
ต้องทำยังไง
อืม
ตลาดนำการผลิตไอ้ตลาดนะคืออะไร
อืม
ซึ่งเกษตรกรก็เป็นท้องนาเหมือนเดิม
อืม
และท้องนาคืออะไรแปลงใหญ่ เสร็จแล้วแปลงใหญ่ทำได้ไหม ผมก็บอกว่าลำบาก แต่ก็ต้องอุปโลกโดยที่ว่า
นี่นิดเดียวหรอก
หลายๆคนขึ้นทะเบียนเกษตรแล้วมาจับรวมกันเป็นแปลงใหญ่
นิดเดียวรอด้วย
แต่จริงๆภาพรวมๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะทุกคนคือเช่านาเขาทำถ้าแปลงใหญ่จริงๆในหลักสูตรที่ออกมาผมมองว่าคือคนต้องมีเจ้าของที่
อืม อืม
และทำเองตัดสินใจเองได้ทุกวันนี้ ชาวนาไม่ได้เช่านาทำนะ รับจ้างทำให้ไปดูในใบสัญญา
อืม
อืม
ใช่
ใช่
เขาไม่เหลือที่แล้ว
เดี๋ยวเขาขายไม่ได้
ใช่ป่ะเงินรัฐบาลช่วย
อืม
ความหมายคือ
ยังไงก็ขายไม่ได้
บางรายที่เขาใจดีก็ยังมีโอนให้กับชาวนา
จุดแข็งด้านรสชาติเนี่ยคือ
ต้องเช่านะ
แต่บางคน
ไอ้ต้องจ้าง
เจ้าของที่
จุดแข็งของเราเนี่ยคือผลไม้สุก
ขึ้นทะเบียนเอง เนี่ยไม่ได้
กับภูมิปัญญาเนี่ยจะไปปรับ
ผมถึงบอกว่า
อืม
ถ้าเป็นจุด
คุยกับแก้วแล้วก็
เนี่ย
บังเอิญ
ด้าน
แก้วที่มีความคิด
แข็งด้านรสชาติคืออะไร
ที่ออกมานอกกรอบตรงนี้แล้วก็โชคดีของผมที่เป็นเกษตรกรรุ่นเก่าที่มาเจอกับรุ่นใหม่
ต้อง
มีความคิดเนี้ย
เป็น
ผมก็เลยพยายาม ตลาดนำการผลิตแก้วเก่ง
เขา ที่เขาคิดค้นเขาบอก
รุ่นเนี้ย มันไปตลาดได้
ยังไง
และไม่ใช่มีแค่แก้ว
คิดว่ามันเป็นจุดแข็งที่จะทำให้
ยังมีอีกหลายคนที่เก่งการตลาดเก่ง
เกิด มันไม่ใช่ความมุ่งมั่นอย่างเดียว
จะมี
มันอาจจะคิดว่ามัน
ประธานยังสมาร์ทก็เก่งเรื่องข้าว
ใช่
เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มของสหกรณ์ด้วยกัน แล้วก็
มันเริ่ม
โอนั่นก็จะเก่งเรื่องการ